คนที่มืดมน คนหนึ่งคนที่ไม่สำคัญ ไม่มีใครต้องการ ไม่เหลืออะไร คนที่มองมัวกลัวว่าเธอจะมัวมองไป ไม่คิดไม่มีสิทธิ์หวัง ให้เป็นดังใจ ในชีวิตหนึ่งมีอะไรมากมายร้อยพัน แต่มันไม่สำคัญ เท่าฉันมีเธอ สิ่งเดียวที่แสนดีในชีวิตที่เคยพบเจอ ให้ฉันได้จำเอาไว้ ทำให้รู้ในคำตอบนี้ เกิดมาเพื่อรักเธอเท่านั้น จะรักเพียงเธอเท่านั้น แม้ว่าคนอย่างฉัน จะไม่มีค่าอะไร เกิดมาเพื่อรักเพียงเธอคนนี้ อย่างที่จะตายแทนได้ ไม่มีวันเปลี่ยนใจ หนึ่งใจที่ฉันมี เพื่อเธอคนนี้คนเดียว เพื่อเธอคนนี้คนเดียวครับคุณคัตริยาแมคอินทอชครับ
สวัสดีค่ะ ปล่อยได้หรือยังคะ เดี๋ยวใครหลาย ๆ คนจะเข้าใจดิฉันผิดนะคะ
ครับ ก็ ขนลุกกว่าเมื่อกี้อีกนะฮะ มายังไงเนี่ยโอเคก็เดี๋ยวมอบเวทีนี้ให้คุณคัทยาแมนทอสกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เออ อยู่ได้ไหมครับคนเดียว
อยู่ได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ให้อยู่เป็นเพื่อนไหมครับมัน <laughs> เงาเงา
อยู่ได้จริงๆค่ะขอบคุณมากพี่แท่ง
แล้วครับโอเค คือร้องเพลงคนเดียวมันเปลี่ยวนะน้อง ให้ร้องเป็นเพื่อนไหมครับ
คืออยู่ได้จริงๆค่ะอยู่คนเดียวมานานมากแล้วค่ะ
ฮะ อ๋อ อ๋อ เหมาะเลยฮะผมเองก็อยู่คนเดียวมานานแล้วเหมือนกัน แหมบังเอิญจริงๆเลยว้า แต่ไม่เป็นไรครับไม่ได้เร่งรัดอะไรเดี๋ยวร้องไปคิดไปก็ได้นะ เดี๋ยวมา ไปนะโอเคไปนะ
ขอบคุณนะคะ
อยู่ข้างหลัง
โอเคค่ะ
ขบวนขันหมากรอละ
มี ไม่
อีกหน่อยนะ ขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกัน
ขอบคุณนะคะ และยังไงให้ถือไปด้วยเลยใช่ไหม
ฝากผมอีกก็ได้ครับ
ตกลงคุณจะให้ดิฉันหรือยังไงเนี่ย
คุณจะไม่ถือผมก็จะได้เก็บไปให้ไง
โอเคฝากไว้นะคะ
จะถือไหมเดี๋ยวมันเกะกะ
มีคนเขาให้ดิฉันมานะคะคุณเก็บดีๆนะคะ
ครับผม
เขาบอกเขามีขบวนขันหมากรอดิฉันอยู่อะค่ะ
ได้ครับ โอเคครับ
สนิทกันสนิทกัน เฮ้ยตื่นเต้นนะเดี๋ยวก่อนสิ